แล้วคนนี้ล่ะคะ ยังกินไม่หยุดเหรอคะ กินงูเหรอคะ กิน snake เหรอคะ อ๋อไม่เหยียบไม่เหยียบหนังสือดิลูก เออ กินนกเลย โอ้โห กินนกด้วย เออ แล้วไอวากินด้วยไหมคะ อ๋อ กินลิงไหมคะ ลิง monkey ไหนพูดซิ monkey ไอวาอัญญาพูดซิ monkey เออ อันนี้อะไร spider อยู่ไหน spider อยู่ไหนคะ spider ไม่ใช่ นั่น bird นกลูก spider อยู่ไหนคะ เป็นไร เอ้าเบาๆสิลูก เอ้า <laughs> ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
แม่
ไม่เป็นไร
ให้แม่ปอกให้นะคะ โดนปลา
เอ้า โดนนิดเดียวลูก อ่ะมีเป่าให้มีเป่าให้ อ่ะไม่เหยียบสิไอวา ไอวาไม่เอาเท้าเหยียบลูก อืม เอาเสเส